ปอนด์เท่ากัน นักชกจากประเทศอินโดนีเซีย มาดิตซาดา และมวยคู่แรกพร้อมแล้ว ขอเชิญรับชมได้เลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับมวยคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึก WBC สยามพาราไดซ์เทิดไท้องค์ราชัน สดจากตรงข้ามเรือนจำคลองเปรมลาดยาวนะครับอยู่ที่ถนนงามวงวานกรุงเทพมหานครเอง ซึ่ง ครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่2หรือครั้งที่3แล้วนะครับที่ ผู้บริหารของสยามพาราไดซ์ จัดให้มีการถ่ายทอดสด ศึก WBC นี่เป็นคู่แรกนะครับวันเฮงไก่ย่าง5ดาวนี่เป็นแชมป์รุ่นสตรอเวทของสภามวยโลก WBC อินเตอร์นะครับ จะต่อยอุ่นเครื่องกับนักมวยจากอินโดนีเซียมาดิสดาเริ่มแล้วนะครับ ยกที่1นี่เป็นการจัดเพื่อเทิดไท้องค์ ราชันนะครับ เป็นความร่วมมือกันระหว่างประธานโครงการเทิดไท้องค์ราชันร่วมร้อยดวงใจถวายพ่อของแผ่นดิน หม่อมราชวงศ์จิรคมกิติยากร ในฐานะประธานกิตติมศักดิ์ และท่านประธานที่ทำหน้าที่เปิดกรวยเมื่อสักครู่นั้น ท่านเป็นที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร พลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็ในขณะนี้นะครับเราเปิดหัวคู่แรกนี่ด้วย เรียกว่าเป็นนักชกที่ดีที่สุดในรุ่น 105 ปอนด์ของเมืองไทยนะครับก็เรียกว่า คนนี้ครับพร้อมแล้วครับกับทุกตำแหน่งที่จะ ก้าวขึ้นไปชิงในปีหน้าครับเรียกว่าสถาบันไหนนี่มาวันเฮงดูแล้วไม่มีเป็นรองสักคนเดียวครับแต่ว่ายังไงเป้าหมายครับของทางเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นก็วันเฮงครับปัจจุบันก็เป็นรองแชมเปี้ยนโลกอันดับหนึ่งของสภามวยโลก WBC ก็ภายในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้แล้วแหละครับตอนนี้เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกก็คือนักชกชาวจีนครับเสียนเจ้าจงก็จะอยู่ในขั้นตอนการเจรจาครับ
จะว่าไปแล้วก็ ในนาทีนี้วันเฮงนั้นจ่อคิวนะครับจ่อคิวที่จะมีโอกาสได้ขึ้นชิง แชมป์ WBC ตัวจริงแล้วนะครับวันนี้ดูผลงานของวันเฮงกับ นักชกจากอินโดนีเซียครับมาดิสดา ที่เป็นความร่วมมือกันหลายฝ่ายนะครับทั้งคุณชยภักดิ์มหาประสิทธิกุลประธานบริหารในเครือโรงแรม Society Hotel and Resort และสยามพาราไดซ์แห่งนี้นะครับ คุณชูชีพตรีโภคา ประธานบริหารตลาดอยุธยาไนท์พลาซ่าคุณสัมพรานหมั่นมาก เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีและประธานตลาดหมันมากพยอมซอย 7รวมทั้งคุณสืบไทยพุ่มโพงามประธานบริษัท ST Number 1 จำกัด
ครับก็เรียกว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จครับแล้วก็คืนกำไรสู่สังคมครับในการผลักดันแล้วก็ส่งเสริมครับนักชกไทยเด็กไทยให้ก้าวสู่ตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกในสถาบันหลักครับ
ก็ PTT Boxing Promotion ต้องขอบคุณนะครับนักธุรกิจกลุ่มนี้ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มที่รักกันและก็เหนียวแน่นจริงๆ
พบข้อเสนอส่งท้ายปี Hilux Vigo แชมป์เลือกผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,650 บาท หรือเก่าแลกใหม่รับเพิ่มมูลค่ารถเก่าสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนปีหน้า ทุกข้อเสนอฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งที่โชว์รูมโตโยต้าวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
ดูแลสุขภาพให้ดีนะครับ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้
ความมั่นใจผมไม่เคยเปลี่ยน
ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ยาขมิ้นชันชนิดแคปซูลของแหลมทองการแพทย์บรรเทาอาการท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นมีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น ยาแคปซูลฟ้าทลายโจรแก้ไข้บรรเทาอาการเจ็บคอของแหลมทองการแพทย์มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่น
โตโยต้าเคมอเตอร์สาขาที่ 21 ศรีนครินทร์เทพารักษ์โชว์รูมและศูนย์บริการทันสมัยครบวงจร บริหารงานโดยมืออาชีพ ตระกูลสมภพรุ่งโรจน์คิดถึงโตโยต้าคิดถึงเคมอเตอร์
น่าจะเงียบไป กลับมาชมการถ่ายทอดสดกันต่อแล้วครับยกที่2ศึก WBC สยามพาราไดซ์เทิดไทยองค์ราชันนะครับขอบคุณบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รถกระบะโตโยต้าไฮลักซ์วิโก้แชมป์คุณอดิเรกศรีประทักษ์กรรมการผู้จัดการใหญ่และประธานคณะผู้บริหาร ดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ประธานผู้บริหารฝ่ายปฏิบัติการบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ยกที่2แล้วนะครับ
มา อยู่ในช่วงยกที่2นะครับดูแล้วมาวันเฮงครับฉายายักษ์แคระเดินเบียดเดินเร็วนะครับเดินบท หลายท่านสงสัยครับทำไมคู่ชกตัวใหญ่กว่าเราชัดเจนเลย นักชกที่จะมาอุ่นเครื่องกับระดับวันเฮงนี่คือต้องเอาที่พิกัดน้ำหนักใหญ่กว่าสักเล็กน้อยครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นแล้วอาจจะทนทานพลังกำปั้นวันเฮงไม่ไหว
ก็ต้องคัดสรรตัวใหญ่ครับ วันนี้ เราจะได้เห็นวันเฮงเจอกับมวยตัวที่ได้เปรียบทุกช่วงนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนสูงส่วนใหญ่ส่วนหนา 105เจอกับ108 110นั่นแหละครับวันนี้ ดูนะครับ
ชกจากประเทศอินโดนีเซียนะครับ ใน ล่าสุดของเขาก็มีอดีตแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ครับก็คือคริสจอนก็เพิ่งพลาดท่าปราชัยเสียแชมป์โลกไปนะครับก็แต่ว่าถือเป็นซุปเปอร์สตาร์เรียกว่าอันดับหนึ่งของประเทศอินโดนีเซีย มาดูผลงานของเด็กรุ่นน้องครับ เจ้า มาดิตซาดา
ท่าทางจะ เป็นเกร็งเหมือนกันนะครับ มาดิสดา ดูจังหวะการหันข้างเข้า เมื่อ วันเฮงเริ่มจะออกอาวุธนะครับนี่แหละครับ ห่วงหน้าพะวงหลังเลยนะครับ ยกที่สอง โอกาสยังไม่ถึงนะครับ สั้นกว่าต้องเดินเร็วครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆ
แล้วก็ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Toyota K Motor ครับโดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์ครับผู้จำหน่าย Toyota จำกัดพร้อมด้วยบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนครับ
ที่เป็นสองเจ้าหลักนะครับที่ให้การสนับสนุน
วันเฮง ครับ
บริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นมาตลอดหลายปี จนกระทั่งมาถึงวันนี้น่าจะเป็นโปรแกรมสุดท้ายสำหรับการถ่ายทอดสดนอกพื้นที่นะครับ หมดยก
ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
7 7 7 711 บาท คุ้มครอง70,000
สมัครง่ายซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสใน7-Eleven ไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบรับทุกรายโทร 02-200-7000 ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
ยา บำรุง ร่างกาย หัวงู อ๋อพญานาคนี่จ้ะยาบำรุงร่างกายตราพญานาค
จากบริษัทขายยาเพ็ญภาคจำกัด
ก้าวสู่มิติใหม่ไปกับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special ใหม่ ด้วยพลังเกียร์ Synchro Shuttle เดินหน้าถอยหลังไม่ต้องหยุดรถ แทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Special คล่องตัวชีวิตขับเคลื่อนเต็มกำลัง
ภาพช้านะครับยกที่สอง ผลงานของวันเฮงเริ่มขยับดีขึ้นนะครับ ในขณะที่มาริสดาคู่อุ่นเครื่องนั้นยังดูเหมือนว่าพยายามจะประคองตัว ให้พ้นจาก3ยกอันตรายไปก่อนนะครับ ขอบคุณคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์บริษัทโตโยต้าเคมอเตอร์จำกัดผู้จำหน่ายโตโยต้าคุณประชัยเลี้ยวไพรัตน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท TPI โพลินจำกัดมหาชน ปุ๋ยซีเมนต์ TPI และปุ๋ยชีวะอินทรีย์น้ำ TPI คุณภูสิทธิ์พิสารก่อสกุลกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสงยนต์การเกษตร และขอบคุณนะครับ คุณสุรีเตตันนนท์สกุลครับประธานบริษัทสยามโฟน ที่ปรึกษาประธานจัดการแข่งขัน มาณโอกาสนี้ด้วย
เริ่มคลำเป้าได้แล้วครับวันเฮง คนนี้แหละครับอีกหนึ่งความหวังครับวันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิมซึ่งเป็นแผนการสร้างนะของทางบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดนะครับร่วมกับทางเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ก็โดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ครับและก็ดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากทางบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัดครับโดยโตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ตอนนี้วันเฮง ก็เรียกว่า ไม่เร่งที่จะ น็อกคู่ต่อสู้แล้วครับอยากจะต่อยแบบเกมยาวครับเพื่อเตรียมความพร้อม ในการชกชิงตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกเส้นใหญ่โอ้โหฮุกขวาหมัดนี้สวยครับวันเฮง
เริ่มโดนหนักเลยนะครับ มาริสดา ชุดนี้หนักเลยนะครับ 3-4 หมัดที่โดนไปนั้นจังๆทั้งนั้นครับดูว่าท่าทรหดของนักมวยจากอินโดนีเซียซึ่งใหญ่กว่าเรานั้นจะ ทรหดอดทนแค่ไหนนะครับ
นี่ก็เป็น หนึ่งในแผนการสร้างนะครับแล้วยังมีของทีมงานเพชรยินดีมีโอเล่ดง CP Fresh Mart นะครับ แล้วก็นกน้อยครับนกน้อย CP Fresh Mart ซึ่งวันนี้ก็จะทำการอุ่นเครื่องด้วยมาวันเฮง โชว์ฟอร์มสวยครับชุดนี้
ช่วงท้ายๆยังมีนักชกจากเกาหลีนะครับ ยงกูยูครับต่อยกับฟ้าพิฆาตทวินยิม นี่เป็นโปรแกรมที่ วิธีดีนำเสนอท่านในวันนี้นะครับ
ว่าเป็นอยู่ในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วครับวันนี้เป็น
โดนหนีบหมัดนะครับหมัดด้านซ้ายกรรมการเตือนนะครับ แล้วก็เตือนวันเฮงของเราว่าเป็นลักษณะต่อยจากด้านหลังเข้ามา ปลายยกที่3ครับ เอาละครับ
ไทยเซ็งนี่ ไทยเซ็ง ไทยเซ็งไทยเซ็งไทยเซ็ง
โอ้โหไทยเสงโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทยเซ็ง
มีวินัยเคารพป้ายสัญญาณจราจร มีน้ำใจให้กันบนท้องถนน ข้ามถนนตรงทางม้าลายหรือสะพานลอย ตัวอย่างดีๆที่ทุกคนต้องปฏิบัติ
มีวินัยจิตสำนึกที่ดีความปลอดภัยก็จะมา
หยุดการกระทำที่ผิดกฎจราจรไม่ขับเร็วไม่ตัดหน้าไม่ฝ่าไฟแดง
คนกรุงรักษาวินัยจราจรสร้างมหานครแห่งความปลอดภัยยังมีคนห่วงใยคุณและอยากให้คุณปลอดภัยเราเองก็เช่นกัน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ
หนักเกินไป เอี้ยวเกินไป เกินเกินแบบนี้อาจทำให้คุณปวดข้อ เอ็น กล้ามเนื้อ ทั้งชนิดเฉียบพลันและเรื้อรัง บรรเทาด้วยไดฟิลีน ไดฟิลีนมีตัวยาไดโคลฟีแนคไดฟิลีน
ภาพช้านะครับ ผลงานของวันเฮงอุ่นเครื่องนะครับที่เป็นแชมป์โลกรุ่นสตรอเวทของสภามวยโลก WBC อินเตอร์แล้วก็จอ จะขึ้นชิงแชมป์สถาบันหลักเร็วๆนี้นะครับ ติดตามกันต่อครับ ขอบคุณบริษัทบุญส่งโอสถเด็กในพานทองจำกัดนะครับผลิตภัณฑ์9เหรียญผลิตภัณฑ์อาปาเช่ยาหอมตราเด็กในพานทอง ยาทาแผลดรเดวิดน้ำมันยาตรามาวิน แอนตาซินเยลนะครับแล้วก็โฟมล้างหน้าพรีมโนบุคานาโซนกล่องสีส้ม ขอบคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงครับผู้บริหารบริษัทไทยนครพัฒนาจำกัด ผู้ให้การสนับสนุนนักชกไทยตลอดเวลา และบริษัทประกันภัยไทยวิวัฒน์จำกัดมหาชนน้ำดื่มรีเจนซี่ประกันชีวิต AIA สยามพาราไดซ์ครับห้องพักอาหารทุกอย่างครบเครื่องที่นี่
ตอนนี้อยู่ในช่วงยกที่ 4 ครับ วันเฮง ชื่อนี้นี่สมัยชกมวยไทยนี่ <laughs> ชกกับประกบขึ้นมาเจอกับรุ่นน้องนี่แหมประเภทกระดูกไม่ดีใจไม่ดีนี่ ตีแปลงยาวไปหลายคนแล้วครับเพราะฉะนั้นตอนนี้เบนเข็มมาสู่มวยสากล
ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จนะครับของทีมงานเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจับเอานักชกไทยมาสวมรองเท้าแล้วต่อยสากลจนเป็นแชมป์โลก
ก็รายล่าสุดครับก็เจ้ายอดมงคล CP Freshmart ครับเรียกว่าโชว์ฟอร์มได้ประทับใจแฟนหมัดมวยชาวไทยทั่วประเทศเลยทีเดียว ก็เรียกว่าสามารถแย่งแชมเปี้ยนโลกจากนักชกชาวญี่ปุ่นเจ้าโกกิเอโตะในรุ่นฟลายเวทของสมาคมมวยโลก WBA ได้อย่างสวยงามเลยครับ
เราก็เชื่อว่าตั้งแต่ยอดมงคลก้าวขึ้นเป็นแชมป์แล้วนะครับ คะแนน ความนิยมของยอดมงคลจะพุ่งขึ้นไปอยู่ในระดับหนึ่งนะครับก็ติดตามผลงานในการป้องกันเข็มขัดครั้งแรกของเขาด้วยนะครับ
ครับ ตอนนี้
หนีแล้วครับตอนนี้มาดิสดา เริ่มหนีมากขึ้นเมื่อกลางยกสามเขาโดนเยอะนะครับ แม่ไปต่อจังหวะหันข้างก็ดีนะครับ เราออกหมัดก็ไปต่อยเดินโดนด้านหลังนะครับก็ เป็นลักษณะ ผิดโดยไม่ตั้งใจนะครับ
ครับ เนื่องจากคู่ชกเอียงข้างให้นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะออกหมัดมันก็ ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ
ก็กรรมการก็ไม่ได้เตือนมากมายนะครับเพียงแต่ว่าผิดรูปผิดจังหวะไปนิดเดียว ยกสี่นะครับ
ครับ จบจากคู่นี้นะครับคู่ต่อไปก็จะเป็นคู่นำรายการ
รุจรักครอบครัวเขาทำเพื่ออนาคตลูกเขาต้องใช้เงินแต่
ชน
ธนาชาติช่วยได้ค่ะ รับ 100,000 บาท จ่ายแค่วันละ 59 บาท บริการเงินแลกเงินใช้ใหญ่จ่ายเล็กจากธนาคารธนาชาติ
พบข้อเสนอส่งท้ายปี Hilux Vigo แชมป์เลือกผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,650 บาท หรือเก่าแลกใหม่ รับเพิ่มมูลค่ารถเก่าสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนปีหน้า ทุกข้อเสนอฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ที่โชว์รูมโตโยต้าวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ชีวิตจริงบางทียิ่งกว่าละครอีก เรื่องปวดหัวเยอะ ขอซาร่าแผงหนึ่งค่ะ
ผมขอซาร่าขวดหนึ่งด้วยครับ ซาร่ายาเม็ดบรรเทาอาการปวดลดไข้พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม อ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
เหงื่อยิ่งออก แบคทีเรียอาจยิ่งเพิ่มขึ้น จึงเกิดกลิ่นกาย นีเวียแบล็คแอนด์ไวท์ช่วยลดเหงื่อ จึงลดโอกาสสะสมของแบคทีเรียที่เพิ่มขึ้น และไม่ทิ้งคราบขาว ช่วยลดการเกิดคราบเหลือง ใหม่โรลออนขนาดพกพาและคูลคิก
Starts with you.
ภาพช้ายกที่แล้วนะครับยกที่ 4 ก็ผ่อนลงมานิดหน่อยนะครับวันเฮง เนี่ยครับจังหวะเขาหันข้าง เราก็เบรกไม่ทันสุดท้ายกลายเป็นว่า ผิดกติกาโดยไม่ตั้งใจนะครับ ก็ขอบคุณคุณโอฬารเกียรติสกุลบริษัทกระเบื้องโอฬารจำกัดกระเบื้องโอฬารตราลูกโลกไดเกียว 2T ไดเกียวออย 4T MA หัวเชื้อน้ำมันเครื่องบาเดอร์จากสหรัฐอเมริกาบาเดอร์วันนีเวฟอร์เมนผลิตภัณฑ์อาหาร OMG เครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจีเครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีและสยามโซไซตี้เรียบทางด่วนรามอินทราอลังการห้องพักสวนสยามพาราไดซ์เพลงเพราะอาหารดีครับ
ครับแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับท่านกนกพันธ์จุลเกษมผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยท่านพลเอกวันชัยนินเขียวประธานที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านพลโทอนันต์ศักดิ์ลักษณะละไม้ที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัด ท่านภานุพงศ์ทิพยเสวตครับนายกเทศมนตรีเมืองสระบุรีแล้วก็ท่านยังเป็นที่ปรึกษาบริษัทเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดพร้อมด้วยท่านพลตรีสุรไกรจตุมาศครับเจ้ากรมสวัสดิการทหารบกและนายสนามมวยเวทีลุมพินีขอขอบพระคุณครับ
ก็อีกสองท่านนะครับคุณสุวรรณาสิริอารามสกุลบริษัทจิวเวลรี่แมกนูแฟคทอรี่นะครับและคุณนิชาสมิทธิวาที่ปรึกษาสยามพาราไดซ์เอนเตอร์เทนเมนต์คอมเพล็กซ์ขอบคุณครับ
ชมกันต่อครับในช่วงยกที่5
ป้องกันตัวมากกว่านะครับมาริสดาไม่ค่อยได้ออกหมัดครับเขาจะลดแขนมาแนบลำตัวเพื่อป้องกันว่าไม่ให้วันเพ็งนั้นต่อยลำตัวนะครับ เดี๋ยวนะครับ เป็นนักมวยแขนยาวกับขายาวครับโดนกกหูแล้วนะครับ
มาดูฟอร์มของนักชกจากบรบือมหาสารคามครับวันเฮง ชื่อเล่นนี่ชื่อเจ้าน้อยครับเจ้าน้อยก็มาเป็นแชมป์โลกไปหลายคนแล้วรายสุดท้ายก็คมพยัคฆ์ CP Freshmart อดีตแชมป์เป็นโลก2รุ่น2สถาบัน มาดูเจ้าน้อยคนนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องแปลกแต่จริงนะครับนักมวย
ครับ
ระดับดังๆหลายคนชื่อเล่นชื่อน้อยครับ
ครับผม
แปลกครับแปลกแต่จริงครับ
ประจันบาน ลุยแหลก มาคนจริง ปลาลูกโลก
กระเบื้องโอลานตาลูกโลกเนื้อแน่นหนาปึก
ฝากไว้ก่อนโอลาน
ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
7 7 7 711 บาท คุ้มครอง70,000
สมัครง่ายซื้อได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสในเซเว่นอีเลฟเว่นไม่ต้องตรวจไม่ต้องตอบรับทุกรายโทร 02-200-7000 ไทยวิวัฒน์มะเร็งใจปั้ม
วันนี้อ้อมเลือกออมกับสลากออมทรัพย์ทวีสินชุดขวัญแผ่นดินก็ทำให้อ้อมมีความสุขเพิ่มขึ้น มีโอกาสถูกรางวัลที่ 1 สูงสุด 20 ล้านบาท และเพิ่มความสุขขึ้นไปอีกด้วยการมอบโชครถยนต์ 3 ครั้ง ครั้งละ 3 คัน รวม 9 คัน ทองคำแท่งหนัก 5 บาทเดือนละ 5 รางวัล
ถึง 10 ธันวาคม 2557
คนรักเนี่ยไม่ต้องเพิ่มแล้วนะคะ ให้สลากออมทรัพย์ทวีสินชุดขวัญแผ่นดินเป็นของขวัญที่มีค่า เพิ่มความสุขให้กับคนที่คุณรักสิคะ
เปิดรับฝากแล้ววันนี้ที่ธกสทุกสาขาครับ
ชมผลงานยกที่แล้วนะครับ โดนหลายชุดนะครับถือว่าหนักหลายหมัด ผ่านไป5ยกแล้วครับ คู่แรกของการถ่ายทอดสด วันเฮงไก่ย่าง5ดาวแชมป์ รุ่นสโตเวทของสภามวยโลก WBC อินเตอร์นะครับ อุ่นเครื่องกับนักชกจากอินโดนีเซียมาริสดา ถึงยกที่6แล้ว ขอบคุณคุณพิชัยกิติธิครับกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาน้ำอันซินตราแปรงสีฟันคู่ผลิตภัณฑ์เอวาโสมสกัด ชนิดเม็ดผสมใบแปะกล้วยสินเชื่อธนาคารธนชาติบริษัทเจียไตจำกัดปุ๋ยตรากระต่ายและคุณมโนสุวรรณดีครับ ประธานบริหารแหลมทองการแพทย์และพลาววิตามินโมโนโปรวิตขมิ้นชันฟ้าทลายโจร หาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่น
มาชมกันต่อครับในยกสุดท้ายครับยกที่6ของการอุ่นเครื่องของวันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิม ตอนนี้ครับยกสุดท้ายแล้วครับพยายามเร่งน็อกแล้ววันเฮง
มาดิสดาวันนี้มากล้ากล้ากลัวกลัวนะครับ กล้าจะบวกกล้าจะถอยกล้าที่เนี่ยครับ โอ้โหโดนต่อยเข้ามา จบไม่จบครับยกนี้ ยกที่6เน้นขึ้นนะครับ ดูวันเฮงอยากจะให้จบในยกนี้นะครับ เน้นแล้วเน้นขวาครับ ต้องกอดเลยครับมาริสดา กรรมการเตือนให้ระวังศีรษะนะครับเพราะลักษณะมุดเข้าไป โดนอีกครับขวาตรง
วันเฮงครับ มาถึงชั่วโมงนี้ถือว่าครบทุกรูปแบบครับทั้ง เป็น boxer fighter นะครับเนื่องจากว่าอยู่ในแผนการ train ครับของ อาจารย์สุภาพบุญรอดครับก็เป็นอดีตนักชกทีมชาติไทยชื่อดังเลยทีเดียวมาดูฝีมือของลูกศิษย์ครับวันเฮงวันเฮง
เราเชื่อเหลือเกินว่าเมื่อเริ่มปี 2557 วันเฮงอาจจะมีโอกาสได้อุ่นเครื่องอีกไม่กี่ครั้งแล้วครับ
ครับ
ต้องทำศึกใหญ่แล้ว
เรียกว่าเป็นนักชกที่อยู่ในระเบียบวินัยเป็นอย่างดีครับวันเฮงนักชกตัวอย่างอีกคนหนึ่ง
เข้าสู่ช่วงปลายยกแล้วนะครับ ยกที่6นะครับ6ยกแล้วนะครับ ก็เป็นการอุ่นเครื่อง6ยกเพื่อเตรียมให้สภาพร่างกายนั้นสมบูรณ์นะครับพักชมโฆษณาครับ
โฟมล้างหน้าพริมโนบุช่วยให้หน้าใสสะอาดแถมยังให้อะไรดีๆแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ด้วย แล้วก็อย่างเนี้ยแล้วก็อุ๊ยจุ๊บเลยอ่ะ อยากมีเรื่องประทับใจแบบเนี้ยลองใช้ดู
ยาแก้ไอตราอาปาเช่เป็นยาแผนโบราณจากสมุนไพร ยาแก้ไอตราอาปาเช่ช่วยขับเสมหะทำให้ชุ่มคอ ยาแก้ไอตราอาปาเช่
ปัญหาผมหงอกขาวใช้แชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์สระผมทิ้งไว้เพียง 5 นาที แล้วล้างออกง่ายๆเพียงแค่นี้ ผมหงอกขาวก็กลายเป็นผมดำและดูหนุ่มขึ้นสาวขึ้นแชมพูเปลี่ยนสีผมมาโนดาร์คแฮร์
โอ้โห โปสวย
ไหนล่ะ
นี่ใช้สีอะไรโป
อ๋อก็นี่ไง
สีโปลีน่า
โป๊ง่ายขัดเรียบไม่มีสะดุด
ต้องสีโปลีน่าผมจะมีข่าวยืนยัน
ชมไฮไลท์ที่เกิดขึ้นนะครับคู่แรกของการถ่ายทอดสดศึก WBC สยามพาราไดซ์เทิดไทยองค์ราชัน จากสยามพาราไดซ์ตรงข้ามเรือนจำคลองเปรมลาดยาวนะครับก็วันเฮงวันนี้เท่าที่สังเกตหมัดซ้ายไม่ค่อยได้ออก ผมสอบถามหลังจากที่ ระฆังดังยกที่6ดังขึ้นนะครับสอบถามว่าเป็นอะไรไปหรือเปล่าครับสำหรับวันเฮงและรับคำตอบจากสตาฟโค้ชว่าหัวไหล่ซ้ายมีปัญหานะครับวันเฮงจึงออกหมัดซ้ายได้น้อยเหลือแค่หมัดขวาเท่านั้นครับที่เป็นหมัดหลัก หัวไหล่ซ้ายมีปัญหาก่อนขึ้นเวทีเล็กน้อยนะครับทำให้เคล็ด แล้วก็อย่างที่เห็นได้นะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ขนาดมีหมัดเดียวนะครับ ก็ยังที่สามารถที่จะโชว์ผลงานได้ ก็ถือว่าผ่านนะครับ เพราะว่า แขนซ้ายนั้นเกือบจะไม่ได้ทำงานเลยครับ พักเดี๋ยวนะครับ
พบข้อเสนอส่งท้ายปีไฮลักซ์วีโก้แชมป์เลือกผ่อนเริ่มต้นแค่ 3,650 บาท หรือเก่าแลกใหม่รับเพิ่มมูลค่ารถเก่าสูงสุด 50,000 บาท พร้อมผ่อนปีหน้า ทุกข้อเสนอฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง ที่โชว์รูมโตโยต้าวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้
ไทเซ็งนี่ ไทเซ็ง ไทเซ็งไทเซ็งไทเซ็ง
โอ้โห ไทยเสงโดนใจกันทั่วหน้า
รถเกี่ยวข้าวจากไทยเสงยนต์การเกษตรจำหน่ายในประเทศอาเซียนแล้ว
ไทยเสงคำตอบคือสถานการณ์กดดันเหงื่ออาจยิ่งมาก กลิ่นอาจแรงขึ้น มี Radio for Men Stress Protect มี Zinc Complex ช่วยปกป้องและระงับกลิ่นเหงื่อในช่วงเวลาสำคัญ ใหม่ Sensitive Protect ไม่มีสารเคมีทำร้ายผิว
It starts with you.
อาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน โรคกระเพาะอาหารอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดเกิน
แอนตาซินเยลบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อนและโรคกระเพาะอาหารสองสรรพคุณในขวดเดียวแอนตาซินเยล
ท่านผู้ชมครับเมื่อชกครบยกกรรมการชูมือเลยครับ วันเฮงนะครับ Red Corner วันเฮงไก่ย่าง5ดาวยิมเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะครับรับจาก